สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับในหัวข้อนี้เราจะมาศึกษากันถึงความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญ ซึ่งความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญมีดังต่อไปนี้ครับ ความสำคัญข้อแรกนะครับคือเป็นพื้นฐานของการอ่านครับ การอ่านจับใจความสำคัญเป็นพื้นฐานที่ผู้อ่านสามารถนำไปวิเคราะห์ และก็ประเมินค่าที่จะอ่านต่อไปได้นะครับผม เพราะว่าการอ่านจับใจความสำคัญทำให้ทราบข้อมูลเบื้องต้นว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และก็อย่างไรครับ 2นะครับเป็นการรับสารในระยะเวลาสั้น การอ่านจับใจความสำคัญเป็นการอ่านอย่างคร่าวๆนะครับ เพื่อหาเพียงใจความสำคัญตามความหมายที่อาจารย์ได้บอกไว้ในเบื้องต้นแล้วนะครับ ดังนั้นผู้อ่านจึงต้องใช้เวลาในการอ่านให้สั้น และรับสารให้ตรงประเด็นมากที่สุดครับ ความสำคัญในข้อสุดท้ายก็คือว่า เป็นการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน การอ่านจับใจความสำคัญทำให้เราทราบความรู้ ความคิดของผู้ส่งสาร เมื่อเรานำสารมาวิเคราะห์ หรือว่ามาประเมินค่า แล้วเราคัดเลือกข้อมูลออกมา เราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผม เมื่อทุกคนทราบถึงความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญทั้ง 3 ข้อแล้วนะครับ ก็จะช่วยให้เกิดความรู้ความเข้าใจในสารนั้นได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกต้อง แต่เพื่อให้การอ่านจับใจความสำคัญบรรลุผลขึ้น ในหัวข้อต่อไป เราจะไปศึกษาลักษณะของใจความสำคัญ ตามอาจารย์มาเลยครับ